ภารกิจของ 24M คือการมอบทุกสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบเกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในราคาที่ลูกค้าก็พอใจได้เช่นกันลองนึกภาพการขับรถ 1,000 ไมล์ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียวจากนั้นแวะเข้าสถานีบริการตามปกติเสียบปลั๊กและ 4 นาทีต่อมา แบตเตอรี่ก็กลับมาใช้งานได้อีก 200 ไมล์ โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องชาร์จขนาดเมกะวัตต์ขนาดใหญ่ หรือรอนานเป็นชั่วโมง ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม มันไม่ใช่เลยหัวใจสำคัญของมันคือ 24M เทคโนโลยี ผู้คิดค้นแบตเตอรี่สัญชาติอเมริกัน ที่เงียบขรึมแต่ทรงพลัง แพลตฟอร์มแบตเตอรี่แบบกึ่งแข็งรุ่นใหม่ของพวกเขาและอิเล็กโทรไลต์นิรันดร์อันลึกลับนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการอย่างสิ้นเชิง และยิ่งทำให้เรื่องนี้ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก elon musk อาจเพิ่งเปิดเผยสิ่งที่เทสลาวางแผนจะทำกับมันไปแล้วแล้วอะไรที่ทำให้แบตเตอรี่นี้ทรงพลังรวดเร็วและแตกต่าง เรามาเปิดม่านและเปิดเผยทุกอย่างกันภายในแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ 1,000 ไมล์นี้คำว่า Eternalite คืออะไร ทั้งหมดนี้สรุปได้เป็นคำเดียวที่ฟังดูเหมือน ดึงมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ Eternalite ตอนแรกชื่อนี้ฟังดูคล้ายแบรนด์น้ำดื่มบรรจุขวดในยุค 80 แต่จริงๆ แล้วมันคืออิเล็กโทรไลต์เจเนอเรชันใหม่ ที่พัฒนาโดย 24M เทคโนโลยี และอาจเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าที่ทุกคนรอคอย เพราะนี่คือข้อตกลงแบตเตอรี่ทุกชนิดอาศัยอิเล็กโทรไลต์เพื่อส่งไอออนไปมาระหว่างอิเล็กโทรด นั่นคือวิธีการไหลเวียนของพลังงาน แต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันทุกวันนี้ โดยเฉพาะในรถยนต์ไฟฟ้ามีข้อจำกัดค่อนข้างมาก พวกมันมีมาตรฐานที่ดีในเรื่องการนำไฟฟ้าความปลอดภัย และความเร็วในการชาร์จแต่ไม่ค่อยได้ทั้ง 3 อย่าง Eternalite จะมาเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ สิ่งที่ 24M คิดค้นขึ้นคือวิธีเพิ่มค่าการนำไฟฟ้าไอออนิก ซึ่งก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของไอออนภายในแบตเตอรี่เกือบ 3 เท่าเมื่อเทียบกับอิเล็กโทรไลต์เหลวทั่วไป และเพื่อให้รู้สึกเหมือนจริง ลองนึกภาพมันเหมือนกับแรงดันน้ำในท่อของคุณอิเล็กโทรไลต์ส่วนใหญ่ ก็เหมือนอาคารอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ที่มีท่อบางๆ และการไหลที่ไม่สม่ำเสมอ Eternalite เปรียบเสมือนสายดับเพลิงแรงดันสูงผลลัพธ์ที่ได้คือ พลังงานที่เคลื่อนที่ผ่านระบบได้เร็วกว่าราบรื่นกว่า และสะอาดกว่านั่นคือหลักฐานของความเร็วที่คุณกำลังจะได้เห็น ตอนนี้เมื่อ 24M จับคู่ Eternalite เข้ากับแพลตฟอร์มแบตเตอรี่แบบกึ่งแข็งของพวกเขาก็เกิดเหตุการณ์สุดเหลือเชื่อขึ้น คุณจะได้การชาร์จที่เร็วขึ้น 4 เท่า โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองแบตเตอรี่หรือต้องใช้เครื่องชาร์จขนาดใหญ่เท่ารถบรรทุก หมายความว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร หรือเกือบ 200 ไมล์ในเวลาไม่ถึง 4 นาที และเรากำลังพูดถึงเครื่องชาร์จที่มีอยู่แล้ว เครื่องชาร์จสาธารณะแบบมาตรฐาน 400V และ 800V ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานพิเศษ ไม่มีปั๊มน้ำมันแนวสายไฟในทะเลทราย แค่เสียบปลั๊กยืดเส้นยืดสายรถ EV ของคุณก็พร้อมสำหรับการขับขี่อีก 2 ชั่วโมงก่อนที่คุณจะกินของว่างเสร็จเสียอีก แต่นี่คือจุดที่ผู้ขับขี่ EV จะต้องรู้สึกพิเศษจริง ๆ อากาศหนาวๆแบบนี้ หากคุณเคยขับรถยนต์ไฟฟ้าในฤดูหนาว คุณจะเข้าใจถึงความเจ็บปวด ระยะทางที่ลดลง และการตอบสนองที่เชื่องช้า แบตเตอรี่ที่ไม่ยอมตื่นเลยแต่ Eternalite ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความเย็นจัดแบบที่อิเล็กโทรไลต์อื่นๆทำไม่ได้จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการพบว่าแบตเตอรี่สามารถรักษาความจุได้ 80 ที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส นั่นคืออุณหภูมิที่ขนตาของคุณแข็งเป็นน้ำแข็ง และแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ ก็เริ่มร้องขอความช่วยเหลือแต่ Eternalite ยังคงปล่อยประจุไฟฟ้าออกมาอย่างต่อเนื่องราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และสิ่งที่ทำให้ทั้งหมดนี้น่าประทับใจยิ่งขึ้นไปอีกคือความกลมกลืน ที่มันเข้ากับโลกแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องรื้อสายการผลิต หรือคิดค้นสิ่งใหม่ Eternalite ทำงานรวมกับวัสดุแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีอยู่แล้ว ซึ่งรวมถึงลิเธียมเมทัลซิลิคอนและกราไฟต์ ดังนั้นไม่ว่าผู้ผลิตจะกำลังพัฒนา Solid State รุ่นใหม่ หรือปรับแต่งระบบเดิมสิ่งเหล่านี้ก็พร้อมตอบโจทย์คุณ มันเหมือนกับการอัปเกรดซอฟต์แวร์โทรศัพท์ของคุณให้เร็วขึ้น 2 เท่า แต่ไม่ต้องเปลี่ยนฮาร์ดแวร์เลยนาโอกิโอตะ CEO ของ 24M ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความก้าวหน้าครั้งนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ นี่คือแพลตฟอร์มที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,600 กิโลเมตร เท่ากับประมาณ 1,000 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เขายังพูดถึงอายุการใช้งานที่ยาวนาน ซึ่งหมายถึงแบตเตอรี่ที่ไม่เพียงแต่ใช้งานได้ยาวนานแต่ยังใช้งานได้นานหลายปีโดยไม่เสื่อมสภาพอย่างมีนัยสำคัญ ลองคิดดูว่านั่นหมายความว่าอย่างไร ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางอีกต่อไปไม่ต้องคอยหาที่ชาร์จทุกๆ 2-3 ชั่วโมงอีกต่อไป และไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยขึ้นตลอดอายุการใช้งานของรถลองมองภาพออกสักวินาที นี่ไม่ใช่หลักฐานยืนยันแนวคิดที่ถูกฝังอยู่ในห้องทดลอง Eternalite ของ 24M ถูกรวมเข้ากับต้นแบบที่ใช้งานได้จริงแล้ว และบริษัทต่างๆ เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น และยังมีปัจจัยของเงินอีกด้วย จากการกระซิบกระซาบกันอย่างตรงไปตรงมามัสอาจได้เห็นแล้วว่าอิเล็กโทรไลต์นี้ทำอะไรได้บ้าง และบางคนคาดการณ์ว่าคลื่นนวัตกรรมใหม่ของเทสลาอาจกำลังแผ่วเบาอยู่บนบ่าของ Eternalite หากเป็นเช่นนั้นจริง เรากำลังเห็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการครองตลาดแบตเตอรี่ที่มาจากสหรัฐอเมริกาไม่ใช่จีน ไม่ใช่เยอรมนีแต่มาจากที่นี่ คุณเคยต้องนั่งอยู่ในรถที่หนาวเหน็บแล้ว เห็นระยะทางของรถ EV ของคุณลดลงแบบเรียลไทม์หรือไม่ หรือบางทีคุณอาจยืนอยู่หน้าสถานีชาร์จนานจนรู้สึกเหมือนนานมาก เพียงเพื่อเติมพลังงานเล็กน้อยแต่สิ่งนี้เทียบกับแบตเตอรี่ 4,680 ของเทสลาในปัจจุบันได้อย่างไร หรือผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆกำลังพัฒนาแบตเตอรี่แบบปิดประตู เทสลา 4,680 เทียบกับ 24M Eternalite แบตเตอรี่ 4,680 ของเทสลาควรจะเป็นหนึ่งเดียว ความก้าวหน้าและสิ่งที่ปิดช่องว่างระหว่างรถ EV และรถยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบดั้งเดิม ไม่ใช่แค่ระยะทางแต่ยังรวมถึงราคาจำนวนการผลิตและสมรรถนะด้วย และมันเคยครองตำแหน่งนั้นอยู่พักหนึ่งแต่ตอนนี้ เกมนี้อาจเปลี่ยนไปแล้ว เพราะในขณะที่แบตเตอรี่ Gen 1 4,680 ของเทสลาให้พลังงานสูงสุดประมาณ 244 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมแบตเตอรี่ใหม่ของ 24M ซึ่งใช้พลังงานจากอิเล็กโทรไลต์ Eternalite กลับให้พลังงาน 660 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม นั่นคือพลังงานที่สะสมไว้ในมวลเท่ากันมากกว่าเกือบ 2.7 เท่า ถ้าฟังดูเป็นนามธรรมลองทำให้มันเป็นรูปธรรมดูสิลองนึกภาพแบตเตอรี่ 2 ก้อนขนาดเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน รถแบบหนึ่งจะพาคุณจากซานฟรานซิสโกไป LA และอีกแบบหนึ่งจะพาคุณจากซานฟรานซิสโกไปซีแอตเทิลโดยไม่ต้องชาร์จเลย นั่นคือระดับการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังพูดถึง และสำหรับผู้ขับขี่รถยนต์ไฟฟ้า นั่นคือความแตกต่างระหว่างการวางแผนการเดินทาง โดยไม่ต้องชาร์จ หรือแค่ขับรถแบบเดิมๆ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการชาร์จกันบ้างซูเปอร์ชาร์เจอร์ของเทสลาเร็วแน่นอน คนขับส่วนใหญ่ น่าจะวิ่งได้ประมาณ 200 ไมล์ภายใน 20-30 นาที และนั่นคือวันที่ดีที่มีแบตเตอรี่อุ่นๆ อยู่ในแหล่งเก็บพลังงานความจุสูงแต่ Eternalite กลับโยนไทม์ไลน์นั้นทิ้งไปในห้องทดลองมันให้ระยะทาง 200 ไมล์เท่ากันในเวลาไม่ถึง 4 นาที น้อยกว่าเวลาสั่งกาแฟและรอที่ไดรฟ์ทรูที่มีคนพลุกพล่านเสียอีก และนี่คือจุดสำคัญ มันทำงานบนระบบไฟฟ้า 400 โวลต์ หรือ 800 โวลต์มาตรฐาน ไม่ต้องใช้เครื่องชาร์จขนาดเมกะวัตต์ ไม่ต้องติดตั้งโครงข่ายไฟฟ้าใหม่ เหมือนกับเสียบปลั๊กโทรศัพท์แล้วดูแบตเหลือ 50 ก่อนที่นิ้วโป้งจะเลื่อนออกจากหน้าจอ จุดที่ Eternalite เริ่มโดดเด่นจริง ๆ คือ ในสภาวะสุดขั้วอากาศหนาว เป็นศัตรูตัวฉกาจของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแม้แต่เจ้าของเทสลาก็ยังรู้ดีถึงเรื่องนี้ ระยะทางลดลงอัตราการชาร์จช้าลง และทันใดนั้น การเติม 20 นาทีก็กลายเป็นรายการทีวีเต็มตอนแต่อิเล็กโทรไลต์ของ 24M ยังคงรักษาความจุไว้ได้มากกว่า 80 แม้ในอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส นั่นแหละคือดินแดนของน้ำยาเคลือบกระจกหน้ารถที่แข็งตัว นั่นคือประตูของคุณจะไม่เปิดแม้เย็น แต่แบตเตอรี่ยังคงทำงานได้เกือบเหมือนฤดูร้อน เอาล่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นในภาพรวมเทสลาไม่ใช่ชื่อเดียว ในตลาดแบตเตอรี่ บริษัทต่างๆ เช่น Nexteer ในจีน LG Energy Solution ในเกาหลีใต้ BYD Panasonic และ Samsung Next ต่างก็แข่งขันกันเพื่อชิงความได้เปรียบในตลาดแต่ปัจจุบันความหนาแน่นพลังงานส่วนใหญ่อยู่ระหว่าง 200 ถึง 300 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมแม้แต่แบตเตอรี่แบบควบแน่นรุ่นใหม่ของ Nexteer ก็ให้ค่าความหนาแน่นพลังงานเพียงประมาณ 500 วัตต์ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นเมื่อแบตเตอรี่แบบกึ่งแข็งของ 24M อ้างว่ามีความจุ 660 mAh นั่นไม่ใช่แค่ก้าวกระโดดแต่มันเป็นการก้าวกระโดดในแนวตั้งและนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนักถึง แบตเตอรี่ของ 24M ไม่ใช่ระบบที่แปลกไปโดยสิ้นเชิง การออกแบบเป็นแบบ modular และยืดหยุ่น สามารถผสานเข้ากับสายการผลิตแบบ 4,680 ที่มีอยู่ได้ นั่นหมายความว่าเทสลาไม่จำเป็นต้องรื้อถอนและสร้างโครงสร้างพื้นฐานการผลิตใหม่ทั้งหมดเพื่อใช้สิ่งนี้ เครื่องมือโครงร่างหรือแม้แต่ระบบอัตโนมัติ อาจยังคงเดิม พวกเขาแค่เปลี่ยนมาใช้เคมีแบบใหม่เท่านั้น มันเหมือนกับการเก็บแล็ปท็อปไว้แต่เปลี่ยนโปรเซสเซอร์เป็นรุ่นที่เร็วกว่า 3 เท่า และประสิทธิภาพดีกว่า 2 เท่า ซึ่งนำเราไปสู่ข่าวลือ มีทั้งข่าวลือการรั่วไหลความเห็นที่แฝงนัยยะหรือแม้แต่การหลุดปาก ในการประชุมทางโทรศัพท์เกี่ยวกับรายได้ว่าเทสลารู้เรื่องเทคโนโลยีนี้ พวกเขาได้ดู Eternalite แล้วบางทีอาจจะทดสอบมันด้วยซ้ำ elon musk ยังไม่ได้ยืนยันอะไรชัดเจนแต่เอาเข้าจริงๆนะ เมื่อสิ่งที่ทรงพลังปรับขนาดได้และผลิตในอเมริกาปรากฏขึ้นมันจะดึงดูดความสนใจของพวกเขาคำถามที่แท้จริงคือพวกเขาจะร่วมมือกันอนุญาตให้ใช้เทคโนโลยีนี้ หรือแค่หาคนมาช่วยพัฒนาเองคุณจะรีบซื้อการอัปเกรดนี้ หรือไม่หากเทสลานำ Eternalite มาใช้ และวิ่งได้เกิน 1,000 ไมล์ด้วยการชาร์จเพียง 4 นาที หรือคุณคิดว่าพวกเขาจะยังคงพัฒนา 4,680 เองต่อไปแต่ถึงอย่างนั้น ความก้าวหน้าครั้งนี้พร้อมสำหรับการผลิตจำนวนมากแล้ว หรือยังคงติดอยู่ในห้องทดลอง การผลิตความร่วมมือและผลกระทบต่อตลาด การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ในห้องทดลองเป็นเรื่องหนึ่ง แต่มันคืออีกระดับหนึ่งเป็นยุคใหม่ ในการผลิต ในระดับขนาดใหญ่ลองขับรถชมเรื่องราวของ 24M ในยามค่ำคืนสำรวจว่าสตาร์ทอัพเงียบๆแห่งหนึ่งใกล้บอสตันกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ของโลก และพลิกโฉมภูมิทัศน์พลังงานของสหรัฐอเมริกาอย่างไร ค่ำคืนมาเยือนเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ภายในโรงงานขนาด 140,000 ตารางฟุตวิศวกร 24 ล้านคนกำลังติดตั้งสารเคมีอิเล็กโทรไลต์และอิเล็กโทรดกึ่งแข็งลงในสายนำร่อง โรงงานแห่งนี้กำลังเร่งผลิตไฟฟ้าให้ได้ 200 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีภายในสิ้นปี 2568 ซึ่งหมายความว่ามีแบตเตอรี่เพียงพอสำหรับจ่ายไฟให้กับรถยนต์ไฟฟ้าประมาณ 6,000 คันต่อปี แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นขณะเดียวกัน Kyocera ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ได้รับสิทธิอนุญาตของ 24M ที่ตั้งอยู่คนละฟากโลกกำลังเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 2 เท่าในญี่ปุ่น โดยโรงงานที่เมืองชิงยาสุจะเพิ่มกำลังการผลิตจาก 20,000 หน่วย เป็น 400 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีภายในปีงบประมาณ 2569 ด้วยเงินลงทุน 10,000 ล้านเยน นี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสโฆษณาชวนเชื่อเชิงทดลองแต่เป็นความต้องการจากทั่วโลกนี่ไม่ใช่การสร้างโรงงานขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แต่มันคือการออกใบอนุญาตและการแบ่งปันสูตรลับกระบวนการกึ่งแข็งของ 24M ถูกสร้างขึ้น เพื่อให้โรงงานใดๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปสามารถเชื่อมต่อกับสายการประกอบที่มีอยู่เดิมได้ โดยไม่ต้องรื้อถอนทุกอย่าง ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะแบรนด์ระดับโลกอย่าง Kyocera สามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีความเสี่ยงหากมองภาพรวม โลกของแบตเตอรี่จะดูเหมือนโครงข่ายไฟฟ้าขนาดใหญ่ โดยจีนเป็นผู้จัดหากำลังการผลิตประมาณ 75 ของกำลังการผลิตทั่วโลกยกตัวอย่างเช่นเทสลาในปัจจุบันจัดหาแบตเตอรี่ประมาณ 40 จากซัพพลายเออร์ในจีน นั่นเป็นจุดอ่อนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ร้ายแรง ซึ่งทำให้โรงงานของ 24M ในสหรัฐมีความสำคัญเชิงกลยุทธ์มากยิ่งขึ้น เมื่อรวมกับการเพิ่มกำลังการผลิตใหม่ๆ ทันใดนั้นรถยนต์ไฟฟ้าของอเมริกาก็ได้รับการสนับสนุนจากแบตเตอรี่ของอเมริกา นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญลองนึกถึงพระราชบัญญัติลดเงินเฟ้อซึ่งให้เครดิตภาษีสำหรับการผลิตภายในประเทศและห่วงโซ่อุปทานที่ลึกลงไป นี่เป็นการตอบสนองโดยตรงต่อช่องว่างนี้ โดยส่งเสริมให้สตาร์ทอัพอย่าง 24M เข้ามาสร้างร่วมมือและอยู่ต่อ และความเฟื่องฟูของแบตเตอรี่ในสหรัฐไม่ใช่แค่เรื่องราวของนวัตกรรายเล็กๆเท่านั้น แต่มันยังยิ่งใหญ่อีกด้วยโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห่งใหม่ 10 แห่ง จากบริษัทต่างๆ เช่น Panasonic Samsung LG SK On Toyota และ Ford มีกำหนดเปิดดำเนินการในปี 2025 คาดการณ์ว่ากำลังการผลิตแบตเตอรี่ของสหรัฐ โดยรวมจะเพิ่มขึ้นเป็น 421.5 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี ซึ่งเกือบ 2 เท่าของกำลังการผลิตที่สหรัฐมีในปีก่อนหน้า กำลังการผลิตนี้เพียงพอสำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าประมาณ 5 ล้านคันต่อปีเมื่อคุณเห็นรถยนต์เทสลา Ford Lightning Chevy Bolt หรือแม้แต่ Toyota bZ4X รุ่นใหม่ วิ่งอยู่บนท้องถนนมีโอกาสสูงที่แบตเตอรี่จะมาจากโรงงานแห่งใหม่ เหล่านี้หรืออาจจะมาเร็วๆนี้ การสร้างโรงงานขนาดใหญ่เช่นนี้บั่นทอนอิทธิพลของจีน และทำให้ห่วงโซ่อุปทานของอเมริกาเป็นอิสระเบื้องหลังกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆ สิ่งที่เริ่มต้นจากความก้าวหน้าในห้องปฏิบัติการกำลังกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่โตกว่ามาก โดย Kyocera เพิ่มกำลังการผลิตเป็น 2 เท่าโรงงานแบตเตอรี่ในสหรัฐ ขยายขนาดและเงินทุนใหม่ๆ หลั่งไหลเข้ามาจากโครงการต่างๆของรัฐบาล เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ให้คำมั่นสัญญาเท่านั้น แต่มันกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และด้วยแรงกดดัน จากห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก และจีนยังคงควบคุมวัตถุดิบหลักในแบตเตอรี่ความเสี่ยงของการกักเก็บพลังงาน ที่ผลิตในอเมริกา จึงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าที่เคยผมอยากได้ยินจากคุณ คุณคิดว่า EV จะเป็นอิสระอย่างแท้จริงเมื่อแบตเตอรี่ผลิตในอเมริกาหรือเป็นเพียงการฟอกเขียวด้วยสติกเกอร์ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเคมีจะทรงพลังแต่ความอัจฉริยะที่แท้จริง อาจอยู่ในรูปแบบธุรกิจ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าทางแบตเตอรี่ แต่มันคือกลยุทธ์การออกใบอนุญาตที่กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โดยไม่เป็นที่รับรู้ สิ่งที่ 24M กำลังทำอยู่ไม่ใช่แค่วิศวกรรม แต่มันคือการสร้างแฟรนไชส์แห่งอนาคต แทนที่จะกักตุนเทคโนโลยีไว้ในโรงงานหรูๆแห่งหนึ่ง พวกเขากลับให้สิทธิ์การใช้งานแพลตฟอร์ม Eternalite แก่ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายอื่นๆทั่วโลก นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากการแข่งขัน ด้านอาวุธลับที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ผลิตรถยนต์เก่าแก่กับยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ ลองนึกภาพมันเหมือนกับ Android สำหรับแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่ยืดหยุ่นที่ใครๆก็สร้างได้ แคลเซอร์มองเห็นสิ่งนี้ตั้งแต่แรก พวกเขาเซ็นสัญญาไม่ใช่แค่เพื่อซื้อแบตเตอรี่ Eternalite เท่านั้นแต่ยังเพื่อผลิตแบตเตอรี่เอง โดยใช้เคมีของ 24M อีกด้วยนั่นคือที่มาที่ไปที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่บริษัทเดียวที่ชนะแต่เป็นเรื่องผู้ผลิตแบตเตอรี่จำนวนมากที่ปรับปรุงสายการผลิตของตนในชั่วข้ามคืน โดยไม่ต้องรื้อถอนโครงสร้างพื้นฐาน ด้วยเหตุนี้จึงไม่ถูกจำกัดด้วยพื้นที่โรงงานหรือแม้แต่ภูมิศาสตร์ เทคโนโลยีสามารถขอใบอนุญาตได้ในดีทรอยต์โตเกียว หรือสตุตการ์ดและประสิทธิภาพการทำงานก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เส้นทางนั้นอยู่ตรงนั้นในแง่หนึ่ง Eternalite ไม่ใช่สารเคมีแต่มันคือรูปแบบการจัดจำหน่าย มันเป็นกลยุทธ์การเปิดตัวที่เงียบเชียบและแทบมองไม่เห็น ซึ่งอาจท่วมตลาดก่อนที่ผู้เล่นรายใหญ่ จะสร้างต้นแบบ Solid State เสร็จเสียอีก นั่นหมายความว่าการปฏิวัติครั้งนี้อาจไม่ใช่เหตุการณ์เดียวแต่เป็นจุดเปลี่ยนที่เรามองเห็นได้ก็ต่อเมื่อมองย้อนกลับไป ดังนั้นหากข้อตกลงสิทธิการใช้งานแบบเงียบๆเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว หากสัญญาณต่างๆ ปรากฏอยู่บนกระดานงานและซัพพลายเชนไม่ใช่พาดหัวข่าว การแข่งขันที่แท้จริงอาจไม่ใช่ว่าใครสร้างแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดตั้งแต่ต้น แต่เป็นว่าใครอัปเกรดได้เร็วที่สุด โดยไม่มีใครสังเกต เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์แบตเตอรี่อาจเกิดขึ้นอย่างเปิดเผยหรือไม่ การปฏิวัติแบบแอบแฝง มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยดอกไม้ไฟไม่มีการประกาศที่ฉูดฉาด ไม่มีทวีตของอีลอน มีเพียงการอัปเดตเงียบๆที่ถูกฝังอยู่ในรายงานวิศวกรรม และข้อตกลงใบอนุญาตที่ลงนามกับพันธมิตรชาวญี่ปุ่น แต่ภายในการเปิดตัวที่แสนสงบนี้กลับมีฟีเจอร์ที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้สำหรับ M แล้ว Eternalite ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแบตเตอรี่ธรรมดาแต่มันคือสิ่งที่ล้ำลึกกว่านั้น สิ่งที่ไม่ต้องการโรงงานมูลค่าพันล้านดอลลาร์หรือความก้าวหน้าทางนิยายวิทยาศาสตร์ แต่กลับนำเสนอสิ่งที่เรียบง่ายอย่างน่าประหลาดใจนั่นคือความเข้ากันได้ และนั่นคือส่วนที่แทบไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่ Eternalite ทำโดยพื้นฐานแล้วคือการหลีกเลี่ยงกฎเกณฑ์ที่มักจะขัดขวางเทคโนโลยีแบตเตอรี่นี่ไม่ใช่การรื้อถอนและสร้างใหม่ทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องรื้อสายการผลิตเดิม หรือออกแบบรถใหม่ เคมีจะเข้าที่เข้าทางใส่แบตเตอรี่ลิเธียมเทียมเข้าไป ใช้งานได้เลยเสียบเข้ากับเทคโนโลยีซิลิคอนแอโนโดก็ยังใช้งานได้ แม้แต่เซลล์กราไฟต์แบบดั้งเดิม ก็ได้รับการอัปเกรด มันมีความยืดหยุ่น ด้วยการออกแบบทีนี้มาถึงจุดที่มันล้ำสมัยที่สุด ความสามารถในการปรับตัวนั้น ไม่เพียงแต่สะดวกสบายเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวคูณอีกด้วยแบบที่เพิ่มประสิทธิภาพได้ไม่มากนักแต่เพิ่มขึ้น 2-4 เท่า ลองนึกภาพว่ารถยนต์ไฟฟ้าของคุณในปัจจุบัน มีระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าหรือลดเวลาในการชาร์จลงครึ่งหนึ่ง โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงรถเครื่องชาร์จ หรือรูปแบบการติดตั้งจากโรงงานยกตัวอย่างเช่น Tesla สามารถอัปเกรดเซลล์ 4680 ได้ในชั่วข้ามคืน แต่ไม่ได้อยู่ในแผนงาน หรือห้องปฏิบัติการทดสอบเบต้าในอนาคต ตอนนี้กระบวนการอิเล็กโทรดแบบแห้งที่พวกเขาใช้อยู่นั้น เข้ากันได้ดีพื้นโรงงาน ไม่จำเป็นต้องถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ มันเป็นลายเดียวกันเพียงแต่ใช้วัสดุที่ล้ำสมัยกว่า และเมื่อเป็นเช่นนั้น ผลกระทบระลอกคลื่นก็ยากที่จะมองข้าม ผู้ผลิตอุปกรณ์ดั้งเดิมรายใหญ่ทุกราย ที่พยายามหาคำสัญญาเกี่ยวกับ Solid State ต่างก็มีทางเลือก รออีก 8 ปีกว่าที่ Solid State จะถูกนำมาใช้อย่างเต็มรูปแบบ หรือจะผสานเคมี Eternalite เข้ากับดีไซน์ที่มีอยู่แล้วแล้วก้าวข้ามไทม์ไลน์ไปได้เลยไม่ใช่ด้วยกำลังดุร้าย แต่ด้วยการปรับปรุงอย่างชาญฉลาด จะทำให้ประสิทธิภาพของรถยนต์ไฟฟ้า EV ก้าวกระโดดไปข้างหน้าหลายปี โดยไม่ต้องมีสถานีชาร์จเมกะวัตต์หรือต้องปรับปรุงระบบนิเวศใหม่ทั้งหมด นั่นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานปัจจุบัน จะชาร์จได้เร็วขึ้น ไม่ต้องรอฮาร์ดแวร์ใหม่อีกต่อไป ไม่มีปัญหาคอขวดพันล้านดอลลาร์ แม้แต่กริดก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง หากรถยนต์สามารถชาร์จพลังงานได้ 200 ไมล์ภายในเวลาไม่ถึง 4 นาที โดยไม่ทำให้ระบบเกิดความเครียดเส้นอุปสงค์ก็จะแบนราบลง การชาร์จความเร็วสูงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเส้นทางหรูที่มีสถานีชาร์จความเร็วสูงอีกต่อไป ดูเหมือนว่าการชาร์จความเร็วสูงจะเริ่มทำได้จริงที่ชานเมืองตามจุดจอดในชนบท หรือตามถนนทางเข้าบ้านทั่วไปเรื่องราวจะยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อคุณติดตามความร่วมมือเหล่านี้ Kyocera ไม่ได้แค่ทดสอบ Eternalite เท่านั้นแต่ยังเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 2 เท่า และกำลังผลิตในระดับขนาดใหญ่อยู่ในขณะนี้ ไม่ใช่ในฐานะนักบินไม่ใช่ในฐานะการทดลองมีแต่ปริมาณจริงลูกค้าจริง ผู้ประกอบการระดับโลกรายอื่นๆ ได้ลงนามข้อตกลงลิขสิทธิ์แล้ว แม้ว่าส่วนใหญ่ ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะก็ตาม แต่เบาะแสอยู่ที่คำสั่งซื้อเครื่องมือในโรงงานและรายชื่องาน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนี่จึงอาจไม่ใช่การเปิดตัวเทคโนโลยีครั้งแรก แต่เป็นการปฏิวัติแบบแอบซ่อนไม่ใช่ช่วงเวลาที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆ กันแต่เป็นฟิวส์เงียบๆที่ติดไฟแล้ว มันไม่ได้แค่สัญญาว่าจะมอบประสิทธิภาพใหม่ แต่ยังทำให้ดีไซน์เดิมมีความทันสมัยขึ้นอย่างกระทันหัน และด้วยความจำเป็นที่ไม่ต้องใช้วัสดุแปลกใหม่ หรือการปรับแต่งใหม่ทั้งหมด Eternalite จึงมอบความเร็วที่การอัปเกรดแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการปรับแต่งทางเคมีเพียงครั้งเดียวทำให้ลายแบตเตอรี่ของเมื่อวานมีประสิทธิภาพเหนือกว่าความฝันของ Solid State ในอนาคต Tesla อาจก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าแรก หรือบางทีผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่า และกระหายชัยชนะมากกว่าอาจจะก้าวขึ้นนำหน้า ขณะที่ยักษ์ใหญ่ลังเลอยู่ก็ได้ไม่ว่าอย่างไรความสมดุล ก็เปลี่ยนไปนี่ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ที่ดีกว่าเท่านั้น มันคือการเขียนกฎใหม่แบบเงียบๆ การอัปเกรดแบบสากลที่ซ่อนอยู่ในที่ที่ทุกคนมองเห็นได้ชัดเจน และหาก Eternalite คือกุญแจสำคัญจริงๆ อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าก็อาจเปลี่ยนไปแล้ว อย่างเงียบเชียบไร้ซึ่งการย้อนกลับก่อนที่ใครจะทัน รู้ตัวแบตเตอรี่ที่วิ่งได้1,000 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้งชาร์จเต็ม 200 ไมล์ภายใน 4 นาที ผลิตในสหรัฐอเมริกาพร้อมติดตั้งในโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเกือบทุกแห่งบนโลก ไม่ใช่แค่นวัตกรรมแต่มันคือการเปลี่ยนแปลง ด้วยเทสลาเรากำลังมองหาการชาร์จที่เร็วขึ้นระยะทางที่ไกลขึ้นประสิทธิภาพในฤดูหนาวที่ดีขึ้น และอาจรวมถึงการเปลี่ยนไปสู่การพึ่งพาแบตเตอรี่อย่างแท้จริงในสหรัฐอเมริกาและหากเทสลาเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังสิ่งนี้อาจเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่ EV ได้เร็วกว่าที่ใครๆ คาดการไว้คุณอยากได้ EV รุ่นไหนที่ใช้แบตเตอรี่รุ่นนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย